สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ผมปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลนะครับในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านนะครับ แล้วก็รองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับก็จะมาขอแถลงนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ที่ในสภามีการ นับองค์ประชุมด้วยการขานชื่อกันอยู่นะครับ เมื่อเช้านี้เนี่ยหลังจากที่ปรึกษาหารือเสร็จนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตามวาระปกติเนี่ยจะต้องเข้าสู่กระทู้สดกระทู้ถามสดด้วยวาจานะครับซึ่งปรากฏว่าทางฝากฝั่งรัฐบาลเนี่ยได้เสนอเลื่อนระเบียบวาระการเลือกรองประธานสภาคนที่1ขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งทางพรรคประชาชนเองนะครับโดยท่านชุติพงศ์นะครับก็ได้เสนอว่าขอให้มีการถามกระทู้สดก่อนแล้วจึงมีการเลือกรองประธานสภาคนที่1นะครับก็ปรากฏว่าทางณตอนนั้นเนี่ยทางวิปรัฐบาลก็ยืนยันนะครับว่าจะเลื่อนวาระการเลือกรองหนึ่งขึ้นมาก่อนจึงมีการ ลงมติเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ระหว่างการแสดงตนเนี่ยก็พบว่าองค์ประชุมเนี่ยไม่น่าจะครบนะครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ยผมเองก็ต้องลุกขึ้นมานะครับเพื่อเจรจาขอว่าถ้าหากว่าองค์ประชุมยังไม่พร้อมจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วทางวิปรัฐบาลเนี่ยไม่ควรจะขอเลื่อนวาระการประชุมการเลือกรองหนึ่งขึ้นมาก่อนเพราะนี่เป็นวาระที่สำคัญมากและจำเป็นมากนะครับที่ทางวิปรัฐบาลเนี่ยจะต้องรักษาองค์ประชุมเสียงข้างมากไว้ให้ได้ในการเลือกรองประธานคนที่1นะครับซึ่งทางวิปรัฐบาลเองเนี่ยณตอนนั้นก็ยินดีที่จะถอนยติการเลื่อนวาระออกไปทำให้การประชุมเนี่ยก็สามารถไปต่อได้ในการถามกระทู้สดทั้ง3กระทู้นะครับของทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะครับ หลังจากจบกระทู้สดเนี่ยมีการพักการประชุมนะครับซึ่งณตอนนั้นเองก็ต้องพูดตามตรงว่าผมไม่ทราบว่าเหตุใดจึงต้องมีการพักการประชุมนะครับแต่เดี๋ยวผมจะสรุปในตอนท้ายนะครับว่าก็พอจะทราบมาบ้างในท้ายที่สุดนะครับว่า อาจจะเกิดเหตุบางอย่างขึ้นนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้มีการปรึกษาหารือกันระหว่างวิปทุกพรรคนะครับตั้งแต่พรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงผมด้วยเนี่ยก็ได้มีการโทรพูดคุยกันนะครับว่า กำลังจะมีญัตติด่วนด้วยวาจานะครับเรื่อง การแก้ปัญหาแล้วก็การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากภาวะความขัดแย้งในบริเวณชายแดนนะครับก็ได้พูดคุยนะครับเกือบจะได้ข้อสรุปนะครับว่าทางฝ่ายค้านเนี่ยก็ขอให้มีการเสนอยติด่วนด้วยวาจาแล้วก็มีการอภิปรายกันก่อนนะครับแล้วตอนเย็นเนี่ยคงใช้เวลาถึงสักประมาณ 5 โมง 6 โมงเย็นนะครับ ก็ค่อยเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ในตอนนั้นและถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนั้นเนี่ย ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยก็ยินดีที่จะเป็นองค์ประชุมให้นะครับ แต่ก็ปรากฏว่าพอเมื่อเปิดประชุมมาเนี่ยทางวิปรัฐบาลก็ยังยืนยันว่าจะขอเลื่อนวาระการเลือกรองประธานสภาขึ้นมาก่อนนะครับทำให้ทาง ซีเพื่อนสมาชิกจากพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นมาแย้งนะครับและขอให้มีการเข้าสู่ญัตติด่วนด้วยวาจาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีการตกลงกันแล้วนะครับว่า หากจบญัตติด่วนเนี่ยพรรคฝ่ายค้านก็ยินดีที่จะเป็นองค์ประชุมในการเลือกรองหนึ่งให้เพราะว่าการเลือกรองหนึ่งครั้งนี้เนี่ยก็สำคัญอย่างมากเพราะในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะต้องพิจารณางบประมาณวาระ 2-3 ซึ่งใช้เวลาต่อเนื่องอย่างน้อย3วันแล้วก็น่าจะดึกทุกวันนะครับดังนั้นในการมีประธาน3ท่านเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างมากที่ทำให้การประชุมเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทาง วิปรัฐบาลก็ยังไม่ยอมนะครับก็ยังคงที่จะยืนยันว่าจะมีการ เลือกรองประธานต่อไปนะครับแล้วก็มีการขอให้เสนอ การนับองค์ประชุมโดยการขานชื่อนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของท่านรองประธานสภาคนใหม่คือท่านฉลาดขามช่วงนะครับเพราะทางการวินิจฉัยของท่านฉลาดขามช่วงเนี่ยไม่เป็นไปตามข้อบังคับนะครับแล้วก็ใช้อำนาจโดยที่ ไม่ฟังคำโต้แย้งจากเพื่อนสมาชิกนะครับอย่างที่ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านได้โต้แย้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับบอกว่าการสร้างบรรทัดฐาน ในการที่ไม่เคารพแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับเนี่ยเป็นบรรทัดฐานที่ไม่ดีเลยนะครับในการทำหน้าที่ของรองประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะท่านเพิ่งทำงานมาได้2วันนะครับแต่ก็ปรากฏว่าท่านก็ทำหน้าที่โดยที่ปรากฏว่าไม่เป็นกลางแล้วนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าแล้วในการทำหน้าที่ต่อไปซึ่งไม่รู้ว่าอาจจะเป็นปีของท่านเนี่ยทางสมาชิกจะเชื่อมั่นได้อย่างไรนะครับว่าท่านจะปฏิบัติหน้าที่อยู่บนบัลลังก์อย่างเป็นกลางได้จริงๆนะครับณถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่า มีโอกาสมากนะครับที่เมื่อการนับองค์ประชุมเสร็จสิ้นเนี่ย น่าจะ องค์ประชุมไม่ครบนะครับแล้วผมคิดว่าทางซีกฝั่งรัฐบาลเองก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าณตอนนี้องค์ประชุมของฝั่งรัฐบาลไม่ครบครับและทางพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยก็ ยืนยันแล้วก็ชัดเจนแจ้งอย่างชัดเจนนะครับว่าเราไม่ขอร่วมเป็นองค์ประชุมในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญของฝั่งรัฐบาลที่จะต้องรักษาองค์ประชุมในการเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรไว้ให้ได้นะครับสิ่งที่น่าสังเกตนะครับก็อยากจะให้สื่อมวลชนทุกท่านติดตามนะครับเมื่อเช้านี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าที่องค์ประชุมไม่ครบก่อนที่จะมีการถอนญัตติไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนบ้างนะครับที่ไม่ได้แสดงตน หรือแสดงตนไม่ครบ นะครับ นอกจากเมื่อเช้าเนี่ยเราอาจจะไม่รู้นะครับแต่เดี๋ยวการนับองค์ประชุมด้วยการขานชื่อเสร็จสิ้นเนี่ยจะต้องมีการแจ้งจำนวนอย่างชัดเจนนะครับและถึงตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอที่จะเห็นภาพได้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใดบ้างที่มาไม่ครบและมาไม่ครบเท่าไหร่และนี่มันเป็นสัญญาณของความขัดแย้งที่ทุกท่านอาจจะได้ข่าวตั้งแต่เมื่อวานเรื่องความขัดแย้งในเรื่องตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1และนี่คือความขัดแย้งที่ยังดำรงอยู่แม้กระทั่งก่อนที่จะเข้าวาระเลือกรองประธานสภาคนที่1ว่ายังตกลงกันไม่ได้หรือไม่นะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวในเวลา 15:30 น.เนี่ย ผมเองก็ต้องไปประชุมนะครับคณะกรรมการประสานงานร่วมนะครับระหว่างวิปรัฐบาลกับวิปฝ่ายค้านในเรื่องการพิจารณางบประมาณวาระ 2-3 ในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับหากวันนี้ทางรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถรักษาองค์ประชุมไว้ได้ในสัปดาห์หน้าก็คงจะมีท่านประธานที่ทำหน้าที่เพียงแค่2ท่านนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับว่าทางพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเราก็พร้อมนะครับหากจะต้องขยายเวลาออกเป็น4วันหรือ5วันนะครับเพราะคิดว่าท่านประธาน2ท่านเนี่ยอาจจะทำหน้าที่จนดึกดื่นทุกวันเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับก็เดี๋ยวคงจะมีการเจรจากันในช่วงบ่าย 3:30 นี้ต่อไปครับก็การแถลงข่าวของผมมีเท่านี้นะครับสื่อมวลชนมีคำถามอะไรไหมครับ